มาแกะมาสคาร่าของ Paulistar นะคะ มาสคาร่า Extra Volumizing ตัวนี้นะคะ แกะเลย ถ้าเป็นกล่องใหม่นะคะเขาก็จะมีเป็นสติกเกอร์แปะเอาไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อนก็สามารถแกะสติกเกอร์ใสตรงนี้ออกไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็เปิดฝาออกมาเลยนะนี่ก็คือตัวตัวแท่งของเขาก็จะเป็นแท่งสีชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะปัดให้ดูเลยในคลิปนี้ว่าออกมาเป็นยังไงนะคะนี่เดี๋ยวดัดขนตานิดนึงแล้วกัน เอาข้างเดียวก่อนเนาะ ดัดแค่นิดนึงแล้วก็ปัดตัวนี้หืมขนตาหนามากเธอ <laughs> ปัดเลยนิดนึง ขนตาหนามาก ปัดด้านล่างด้วย โอ้ จากที่มองไม่ค่อยเห็นขนตาด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขนตาล่างคือเห็นชัดมาก เห็นไหมยังไหมโหกลายเป็นคนที่มีขนตาแบบทั้งยาวแล้วก็หนาขึ้นมาเลยนะคะตะกี้เราปัดมาสคาร่าพอลิสต้าสีชมพูอันนี้ไปแล้วนะคะ ขนตาคือแบบหนาชัดแล้วก็ยาวขึ้นมากนะคะ เมื่อเทียบกับฝั่งนี้ยังไม่ได้ปัดมาสคาร่านะคะ ยาวมาก <laughs> ใครที่สนใจมาสคาร่าของพอลิสต้าตัวนี้นะคะ สามารถกดตะกร้า TikTok Shop ได้เลยนะคะ